เอาล่ะโอเคนะครับกลับมากับผมนะครับ Lafaello Hardcore Channel นะครับตอนนี้เราก็สามารถพิชิตไอ้หน้าเพนกวินไอ้เพนกวินไปได้แล้วนะครับกับไอ้มดไปได้แล้วนะครับตอนนี้ ลายต่อไปจะเป็นใครดีขออนุญาตเช็คก่อนนะครับ จากที่ดูแล้วลายต่อไปเนี่ยนะ ซึ่งขอเลือกเป็นไอ้ตัวกิ้งก่าละกันแต่ก่อนอื่น มันไม่ได้จริงๆครับเวลาเราเล่นเกมนี้นี่แม่งต้องปรับจอยทุกครั้งอ่ะ พอเราปรับเสร็จปุ๊บเราก็จะลุยโอเคมาต่อลุยเลย คราวนี้เราจะมาเจอกับไอ้หน้ากิ้งก่านะครับไอ้หน้ากิ้งก่า ฮู หางมันเหมือนไอ้ เอเลี่ยนเลยเหมือนเอเลี่ยนไอ้ตัวดำๆมันนะที่เลือดเป็นกรดนะครับหวังว่าคงจะนึกภาพกันออก อย่าให้เสียเวลาเลย โอ้ด่านนี้เราอยู่ในป่าเลยเนี่ยเดี๋ยว โอ้โหดูระดับกราฟิกเป็นไงล่ะตอนลงมามีใบไม้ร่วงด้วยเมื่อกี้นี้โอ้โหสุดยอดอะ อะไรเงี้ย ทำไมต้นไม้มันมีเหมือนไมโครชิปอะไรเลย ไม่น่าเชื่อยูเฟล โอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ยมีหนอนด้วยเอ้ย ว้ายมีหนอน เฮ้ย เลือดเลือดเลือดโอ้โหตายจริงอดเลยเลือดฉัน ช่างแม่มัน มา ขึ้นมาอย่าเนียน อุ้ยเฮ้ยด่านนี้รู้สึกว่าพวก ซุ่มโจมตีนี่จะเยอะนะครับด่านนี้จากที่ดูแล้วแสดงว่าเราต้องระมัดระวังหน่อย การเดินอยู่ในสถานที่แห่งนี้อันตรายจริงๆแต่ก็ยังพอไหวอยู่นะ อะไร เฮ้ยกับดักนี่ฉันโดนกับดักเลยเนี่ยฉันโดนกับดักเลยเนี่ย อะไรกันเนี่ยโอ้โอ้เฮ้ยมึง โอ้อึดด้วย แล้วไง โอ้โอ้หมู รายการ เพราะจุดอ่อนอยู่ที่หัวเท่านั้นเหรอเนี่ย ฉันน่ะไม่แคร์กันหรอกนะแกน่ะมันอ่อนแอ ยิงไป ชาร์จยิงอีกทีหนึ่งยังอึดอยู่ครับอึดเหลือเกิน แกเนี่ยมันอึดใช้ได้เลยเนี่ยอึดจริงๆ โอ้โห ไม่น่าเชื่อยิงเอ็กบัตเตอร์ใส่ตัวมันไม่ได้ด้วยต้องยิงใส่ที่หัวเท่านั้นแล้วมันเป็นอยู่ท่าเดียวเหรอไงกระโดดไปมาดีละไม่อยากเจอกับของแข็งมากอะนะ ยิงไปยิงไปยังอึดอยู่ทำไมแกจะอึดไปถึงไหนเนี่ย จะอึดไปถึงไหน ยังครับมันยังอึดอยู่ไม่ตายวะตายแซ่ ยิงไป ยังไม่เป็นไรเอ้ยบักเกมเปล่าวะมันอึดเอ้ยควันเริ่มขึ้นแล้วควันเริ่มขึ้นแล้วโอ้โหเพิ่งจะควันขึ้นโอ้แม่เจ้าเพิ่งจะเริ่มควันขึ้นยิงไปต้องนาน จะอึดอีกเรา ต้องข้ามมันครับไม่ว่ามันจะอึดแค่ไหนครับมันไม่มีทางสู้กับ X Buster ของเราได้หรอกครับ ยิงไป ยิงไปอีกทีนึง มันดื้อยาจริงๆเลยตัวนี้นะจะยังไงต่อกระโดดแล้วเราก็ยิงไป ยังครับยังไม่เลิกยังไม่หยุดยิงมันไปอีกทีเอ้ยพังได้แล้วมั้ง ยิงไป ยิงไปยังไม่หมด อะไรจะอึดกันขนาดนี้ยิงไปอีกทีนึง ยังไม่จบยังดื้อยังดื้อเฮ้ยเมื่อไหร่พังแล้วในสุดก็พังแล้วโอ้โหดีใจจังเลย โอ้ ขึ้นมาจากดินเป็นไงล่ะ ยังหล่อ สวัสดีเอ็กไม่ได้เจอกันนานนะ ฉันจะมอบชุดเกราะส่วนนี้ให้กับนายหวังว่ามันจะช่วยให้นายเคลียร์ด่านได้เร็วขึ้นนะ เอ้ยแล้วหินแม่งไม่หายด้วยแสดงว่าบังคับเก็บครับไม่เป็นไรเก็บไปเลยใครเขาจะไม่เก็บล่ะ ได้อะไรมาคราวนี้ได้อะไรมา โหได้ตัวมาครับ ปิ๊ง ตอนนี้เรามีขากับตัวละขาที่แขนกับกระบาลครับ อะไร คิดว่าจะเข้าไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ลงมา ยังไม่มีอะไรโอ้ตกใจ เฮ้ยเฮ้ยอะไรโอ้ ร้ายกาจไม่เบาที่แกน่ะ โอ้ไม่น่าเชื่อจะ โอ้กระโดดข้ามก็ไม่ได้ด้วย เอาไงดีโอ้ไม่ได้ถึงเวลาสู้มันต้องสู้ครับ แต่แกก็ไม่ใช่คู่มือของฉันหรอกนะ ขึ้นมาแปลงร่างเร็วแล้วก็ แถมด็อกเลือดได้ด้วยนะเว้ย มา จะมีอะไรมาฉันก็ไม่กลัวเฮ้ยนกเอ้ย โอ้มันเจาะต้นไม้แล้วก็เอาหนอนมาปาใส่เราครับเฮ้ยมึงอีกแล้วเหรอ มึงอีกแล้วเหรอ ฉันไม่สู้กับแกหรอกเสียเวลานี่ฉันได้ชีวิตมันแล้ว ว่าแต่ เดี๋ยวฉันต้องมาตามล่าร้อยอัพอีกสินะ กำปั้นหุ่นยนต์กำปั้นอุ้ย หุ่นยนต์ช็อต ไป ทำไมสู้เหรอสู้ครับมันสู้ ชกไป เจ้าหุ่นยนต์ไปเจอบอสได้ไหมเนี่ยอยากจะไปเจอบอสจากโอ้ ยังครับยังไม่จบโอ้ชกไปด่านนี้รู้สึกว่าก็ใช้ได้อยู่นะไม่มีปัญหาอะไรมากก็โอเคอยู่ด่านนี้นะครับไม่มีอะไรยากมาก โอ้เขาไปเจอบอสไม่ได้อะ ชกแม่งเลยสักทีหนึ่งหมั่นไส้ มาโอ้ท่าลอยครับท่าลอย มาบอสฉันพร้อมที่จะลุยกับแกแล้ว บูมเมอแรง ฮะ เฮ้ยอะไรอะมัน wind walk ได้ ไม่น่าเชื่อมัน wind walk ได้ครับ แย่ละเรามาเจอตัว โอ้ อู้ แกน่ะแพ้ไปแล้ว โอ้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 ด่านนี้อันตรายเหลือเกิน หนามนี่โดนท่าจะเจ็บมา ไม่เสี่ยงโดนแย่ ทำไมเอ้ยโอ้มันโอ้อาวุธเยอะซะด้วย รู้สึกว่าไอ้บุมมาแหละเอ้ยเฮ้ย โอ้ ไอ้กิ้งกา เป็นแต่กระโดดหรือไงแกนะ โอ้โอ้โอ้โหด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  ไม่จะปิดฉากแกด้วย X-Buster เท่านั้น แกน่ะแพ้ไปแล้ว อ๋อ ไม่นึกเลยคนอย่างฉันจะต้องมาโดน X-Buster ยิงตายในที่แบบนี้วงเล็บที่เหลือนี่โดนบูมแมลงอย่างเดียว แค่น่ะ ไม่มีทางชนะเอ็กผู้นี้ได้หรอกเอ็กผู้นี้นี่แหละวิ่งใหญ่ ชนะแล้วกลับบ้าน เดี๋ยวดูดิคราวนี้เราจะได้สีอะไรมาชุดเกราะ เราจะไม่กดอะไรครับแต่เป็นแบบคราวก่อนกดปุ๊บแม่งไปเลยอู้สีเขียว สีของคนรักธรรมชาติ นี่คือพลังใหม่ของเรา เฮ้ยพลังนี้ถ้าจะใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับงั้นก็วันนี้เราก็จบไปแล้วนะครับเอาไว้ ดู save กันไปแล้วกันนะครับเผื่อใครจะจำไปเล่น To be continue เจอกัน part หน้าแล้วกันบ๊ายบาย